กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องจินนี่พาเพลินเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จินนี่มีความรู้เรื่องหมูมาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องจ้า ก่อนที่จะไปฟังความรู้เรื่องหมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินนี่พาเพลินก่อนแหน่เด้อพี่น้องจ้า เมื่อกดแล้วก็เข้าสู่เนื้อหารับฟังรับชมได้เลยจ้า ความรู้ที่จะเอามาฝากกันเนาะพี่น้องจ๋าเรื่องการผสมเทียมหมูเนาะพี่น้องจ๋า การผสมเทียมหมู กี่มื้อที่เราผสมเทียมแล้ว เบิ่งอาการของหมูเนาะพี่น้องจ๋าว่าหมูติดหรือยัง เราผสมเทียมหมูนี่ติดหรือยังเนาะพี่น้องจ๋า ยี่ประมาณใช้เวลาประมาณยี่สิบวันเนาะพี่น้องจ๋าที่เราต้องสอดแนมเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า ว่าแม่หมูของเราได้ผสมเทียมไปแล้วมื้อวันที่เท่าใดจดไว้เนาะพี่น้อง แล้วดูไปอีกยี่สิบวันถ้ามีอาการขึ้นสัดอีกก็แสดงว่าทับบ่ติดเนาะพี่น้องจ๋า ก็เอาน้ำเชื้อมาผสมใหม่อีกรอบเนาะพี่น้องจ๋า คือต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบวันเนาะพี่น้องจ๋า สอดเบิ่งแนมเบิ่งหมูของเจ้าของเด้อพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าผสมเทียมแล้วสิปล่อยละเลยติดแล้วบ่แม่นเดะพี่น้องจ๋า เราก็ต้องมาสอดมาแนมมาเบิ่งสังเกตอาการของเพิ่นเนาะพี่น้องว่าแม่หมูมีอาการขึ้นสัดอีกบ่เนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้แม่พันธุ์ของจินนี่ก็ได้ผสมเทียมไปสองตัวเนาะพี่น้องจ๋าพร้อมกันเลย ทำผสมเทียมพร้อมกัน จินนี่ก็สิคอยเบิ่งสังเกตเหมือนกันเนาะพี่น้องจ๋าว่าจะมีอาการเป็นจั่งใด ทับติดบ่ติดเราก็สังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า มันก็จะมีอาการของการขึ้นสัดของหมูให้เราเห็นอยู่เนาะพี่น้อง ก็เบิ่งไปประมาณยี่สิบมื้อเนาะจ้า เบิ่งสังเกตอาการไปเรื่อยเรื่อย มื้อนี้จินนี่ก็มีความรู้เรื่องหมูประสบการณ์ของเจ้าของเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะพี่น้องจ๋า เอามาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี เกษตรกรเหมือนกันเนาะพี่น้องจ๋าผู้เลี้ยงหมูเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมีความรู้เรื่องหมูมาฝาก เอฟ ซี อีกเนาะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ